สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลในโอกาสวันเอกราชของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลซึ่งตรงกับวันที่ 7 กันยายน 2566 พระท่านนายลุย อีนาซิล ลูลา ดาซิลวาประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลกรุงบราซิเลียในโอกาสวันเอกราชของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบราซิลสืบไป เป็นที่น่ายินดีที่สัมพันธไมตรีที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนวัฒนธรรมและการพัฒนาทางการเกษตรให้เพิ่มพูนต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 14:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีนำนางสาวชลิตาชมเกตแก้วจากหน่วยวิจัยโรคเขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ได้รับทุนสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลใน Trinity College Cambridge ประจำปี 2566 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพณ Trinity College Cambridge สหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานณต่างประเทศดังนี้ นางสาวนภสิริ พุทธันบุตร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นายประนัยเดช เฮงสวัสดิ์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นายปิยวัฒน์ คันธโกวิท คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสรุต ชาววณิช คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล นายเศรษฐนันท์จารุเกษมกิจ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิและผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา 7:44 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องเพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขของประชาชนซึ่งการทำหมันสุนัขถือเป็นการคุมกำเนิดถาวรช่วยควบคุมการขยายพันธุ์ได้ดีที่สุด และลดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ในการนี้ทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์และทรงให้ยานำสลบและยาสลบแก่สุนัขผ่านทางหลอดเลือดโดยทรงพิจารณาตามความเหมาะสมของสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดวันนี้เป็นสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกชื่อข้าวสวยอายุ 1 ปีเพศเมียน้ำหนัก 7 กิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดทำหมันและสุนัขพันธุ์ผสมชื่อฟูฟูอายุ 8 ปีเพศเมียน้ำหนัก 8.8 กิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคมดลูกอักเสบ สำหรับวิสัญญีสัตวแพทย์ถือเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการผ่าตัดเพื่อทำให้สัตว์ป่วยสลบไม่รู้สึกตัวแต่ยังคงมีการทำงานของระบบหายใจเป็นปกติช่วยให้สัตว์ไม่เกิดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัดที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆทั้งทางร่างกายและสภาวะจิตใจ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าและมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คนเพื่อสร้างความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีให้แก่ประชาชนตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก 28 กันยายน 2566 และเพื่อรณรงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน 2566 โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เวลา 10:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันที่ 2 ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนคร ภาคเช้ามีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 3 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 562 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเน้นการบูรณาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นการผลิตและพัฒนาครู ยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคนทุกช่วงวัยและพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่นทางด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสู่การพลิกโฉมการพัฒนาบุคคลสังคมและชุมชนเชิงพื้นที่ต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ ภาคบ่ายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตเกียรติมศักดิ์จำนวน 3 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 530 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและชุมชนอื่นโดยกำหนดเป็นแผนยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาท้องถิ่นยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาครูยุทธศาสตร์ที่ 3 การยกระดับคุณภาพการศึกษาและยุทธศาสตร์ที่ 4 การบริหารจัดการและเน้นการพัฒนาการบริหารทุกด้านเพื่อมุ่งสู่การเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศเพื่อนบ้าน
วิทยาลัยราชภัฏสืบไป
จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับมาติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบรรวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ